สวัสดีค่ะฉันเด็กหญิงภาคินีพัฒน์แก้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐกิตตามนวงศ์
และหนูสุภการทองประดับนะคะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเอ่อ เซรั่มลดจุดด่างดำของเคียโนนค่ะ
และก็ครีมกันแดดของวัสลีนนะคะ
คือแบบแดดเมืองไทยมันร้อนนะคะทุกคนดูแสงนะคะ มันร้อนมากค่ะ
นะคะ เซรั่มของเซรั่มลดจุดด่างดำของเคียโนนนะคะ
แล้วก็
เอ่อช่วยลดเลือนรอยจุดด่างดำให้ดูจางลงด้วยสารสกัดจากดอกแซนลิลลี่ และมีวิตามินและมีคอลลาเจนค่ะ
นี่นะคะกันแดดนี้นะคะ P P H P F ห้าสิบบวกบวกบวกนะคะ บอกไว้เลยมันดีมาก
และก็เนื้อครีมยังบางเบาด้วยนะคะทาง่ายซึมง่ายมากเลยค่ะ
นี่ ซึมง่ายแบบไม่คือถ้าไปออกแดดคือไม่เหลวเลยนะคะ
ไม่เหนียวเหนอะหนะ
ใครสนใจนะคะก็ไปซื้อได้ที่เซเว่นวัตสันโลตัสมีหมดนะคะในแอปส้มแอป
ใช่
Lazada นะคะ เดี๋ยวทาให้ดูค่ะ นี่นะคะ ทาไปเลยค่ะ หอมมากนะคะ หอมหอมมาก
หอมสุดๆเลยค่ะ
นี่นะคะทาแล้วนะคะ ก็โอ้ย ผมบอกเดือดแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ นี่มีมีออยกันนะคะ มีเลขที่จดแจ้งนะคะ อันนี้กันแล้วก็เจโนต
แล้วก็ อันนี้เขารีวิวด้วย
เอารีวิวที่มึง
อันนี้นะคะก็เป็น เซรั่มลดรอยดำของเคียโนนะคะ อันนี้ซื้อจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ราคาแค่ ห้าสิบเก้า บาทหรือ สี่สิบเก้า บาทนั่นเองค่ะ
อันนี้นะคะเราได้มามันมีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็นของวัสรีนนะคะ ไปหาซื้อได้นะคะยี่ห้อนี้ดังนะคะ เพราะว่าต่อลำโพงค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ นี่ค่ะบริษัทยูรีเวียไทยนะคะบ๊าย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บายค่ะ